รีวิวแหวนทับทิมอัญมณีสีแดงที่สวยที่สุดในโลก สวัสดีครับ EQ พ่อค้าเพชรนะครับจากร้าน ilovegems นะครับเรามีสาระดีๆความรู้เกี่ยวเรื่องของเพชรพลอยนะครับทุกวันพฤหัสนะครับและเราก็มีรีวิวจิวเวลรี่สวยๆนะครับทุกวันเสาร์นะครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ จากวิดีโอที่แล้วนะครับที่เราคุยกันถึงเรื่องของทับทิมนะครับอัญมณีประจำเดือนกรกฎาคมใช่ไหมครับอัญมณีสีแดงเนี่ยนำมาใส่ลงบนแหวนเนี่ยมันจะมีความสวยงามอย่างไรบ้างวันนี้นะครับอีกนำมารีวิวนะครับ5วงด้วยกันนะครับแหวนทับทิม5วง5แบบ5สไตล์นะครับเรามาชมกันดีกว่านะครับว่ามันน่าสนใจอย่างไรและมันราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่แหวนวงที่1กันดีกว่านะครับวงที่1เนี่ยเป็นสไตล์ minimal ring นะครับโอเค วงนี้นะครับวงนี้เห็นที่ให้ดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ โอเคนะครับ RG071 นะครับเป็นคล้ายๆกับแหวนมงกุฎนิดนึงนะครับ ring size อยู่ที่50นะครับเป็นตัวเรือน 18K 1.8 กรัมเป็นทับทิมทรงกลมนะครับ1เม็ดนะครับ 0.13 กะรัตนี่ใส่สวยนะอย่างนี้เห็นไหมใส่สวยมากเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นทับทิมแอฟริกานะครับก็จะมีลักษณะแดงเข้มหน่อยๆนะครับแต่มีความสวยงามมากนะครับ มาดูดีกว่านะครับวงนี้ราคาเท่าไหร่ บอกได้เลยว่าวงนี้ราคาน่ารักมากประเดิมวงแรกวงนี้อยู่ที่ 5,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ 5,500 บาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจสอบถามติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวงที่2กันดีกว่านะครับ วงที่2นะครับวงที่2ก็จะเป็นรุ่นแบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงรุ่นนี้เป็นแนวแหวนแถวนะครับ RG021 นะ RG021 นี่ ไปดูนะครับวงนี้คือ RG021 นะครับ น้ำหนักตัวเรือนนะครับ 18K 4.31 กรัมนะครับโอ้วงนี้ ring size 57นะครับใส่สบายๆเลยนะครับต้องบอกว่าผู้ชายก็ใส่ได้นะครับผู้หญิงก็ใส่สวยนะครับใส่ได้ทุกอย่างเลยนะครับอันนี้สวยไหมครับเดี๋ยวขอภาพชัดนิดนึง โอเคครับ เห็นไหมครับใส่สวยมากเลยนะครับเป็นเพชรด้วยนะครับเป็นเพชร12เม็ด 0.12 กะรัตแล้วก็เป็นทับทิมนะครับ20เม็ดเป็นเพชรสี่เหลี่ยม princess นะครับ 0.54 กะรัตโอเคอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมวงนี้นะครับอยู่ที่ เฮ้ย 18,000 บาทเท่านั้นเองเหรอ เฮ้ยเราให้ราคาผิดไหมไม่ใช่จริงๆ 18,000 บาททำไมราคาดีขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยอย่าพลาดเลยนะ หลังจากเราไปดูโอ๊ยเขาไม่อยากให้เราออกจากมือเราแล้ว <laughs> แต่เราต้องเอาให้ลูกค้านะ โอเค เราไปดูวงต่อไปกันดีกว่าครับวงต่อไป วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแหวนที่แบบมีสไตล์มากนะครับวงนี้เขาเรียกว่ารหัส RG020 รหัส RG020 ครับนี่ ทำไมมันถึงมีสไตล์ใช่ไหมครับนี่ดูตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับน้ำหนัก 3.40 กรัม ถามว่ามันมีสไตล์ยังไงลองดูสิครับ เห็นไหมมีลายที่ก้านลายที่รอบวงเลยแล้วก็มีเพชรด้วย เป็นเพชร6เม็ดนะครับ 0.12 กะรัตตรงกลางเม็ดนี้นะครับพิเศษตรงนี้นึงตรงที่อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทับทิมเผาใหม่นะครับทับทิมเผาใหม่ก็คือทับทิมที่ผ่านกระบวนการพัฒนาคุณภาพมาแล้วนะครับขนาด 6 มิลลิเมตร 1.24 กะรัตก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีเกรดที่เขาเรียกว่าพอทับทิมที่ผ่านพัฒนาคุณภาพมาแล้วเนี่ย ราคามันก็จะตกลงเพราะว่าถือว่าเป็นทับทิมที่ไม่ได้บริสุทธิ์ธรรมชาติ 100% แต่ว่าด้วยเรื่องของขนาดด้วยเรื่องของสีเนี่ยมันสวยเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าถ้ามันเป็น ทับทิมแท้ๆเนี่ย 100% เนี่ยราคาก็จะแพงแพงแพงมากใช่ไหมวงนี้ก็อาจอยู่ที่ 7-8 หมื่นได้เลยนะแต่เม็ดนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่วงนี้อยู่ที่แค่ 18,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 18,000 บาทเท่านั้นเองโอ้ใส่สวยมากเลยนะครับวงนี้เนี่ย ring size อยู่ที่ 49 นะครับใครสนใจสอบถามติดต่อได้เลยนะนี่วงนี้สวยจริงๆนะอันนี้แนะนำเลย ไปโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อที่วงต่อไปกันเลยดีกว่า วงต่อไปเรามีอะไรกันบ้างครับ โอเค วงนี้โอ้ยวงนี้รุ่นใหญ่ครับวงนี้รุ่นใหญ่ RG049 ครับ RG049 RG049 วงนี้เป็นแบบแนวรุ่นใหญ่เลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นเพชรล้อมเต็มๆเลยครับ โอเคครับน้ำหนัก 7.50 กรัมนะครับตัวเรือน 18K เหมือนกัน ring size 54 นะครับเพชร 52 เม็ดนะครับ 0.69 กะรัตนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเพชรระยิบระยับมากเลยนะครับแล้วก็ ทับทิมนะครับทับทิมเป็นทับทิมพม่าหลังเบี้ยนะครับน้ำหนัก 1.80 กะรัตนะครับนี่สวยไหมครับถ้าเราใส่นิ้วเนี่ยก็จะสวยมากเลยนะครับนี่ โอเคครับ นี่เป็นยังไงครับโอเค ราคาก็ไม่ได้สูงเลยนะครับราคาวงนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาสวยมากเลยนะครับราคาอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาทนะครับ อ๋อโอเค ต้องบอกนะครับว่าทางร้านเนี่ยใช้แต่เพชรคุณภาพที่ดีแล้วก็พลอยเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้แต่คุณภาพที่สวยทั้งนั้นนะครับอันนี้เนี่ยการันตีคุณภาพได้เลยนะครับว่าทางร้านจัดแต่สิ่งดีๆให้กับลูกค้าแน่นอนนะครับไปเราไปดูวงสุดท้ายกันเลยดีกว่า <coughs> วงสุดท้ายเนี่ยก็เป็นสไตล์แนว minimal ring เหมือนกันนะครับรหัส RG068 นะครับรหัส RG068 นี่วงนี้จะเป็นแนววงเล็กๆนิดนึง จะเป็นคล้ายๆกับแนวดอกไม้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นอัญมณี2เม็ดนะครับ เม็ดหนึ่งก็คือทับทิมส่วนอีกเม็ดหนึ่งก็คือบุษราคำนะครับ2เม็ดเนี่ยโอ้สวยงามมากนะครับ น้ำหนัก 2.67 กรัมนะครับ น้ำหนัก 2.67 กรัมพลอยทั้ง2เม็ดน้ำหนัก 0.12 กะรัตทั้งคู่นะครับ ต้องบอกว่าวงนี้สวยนะ เห็นไหมระยิบระยับเล่นไฟดีมากเลยนะครับ วงนี้อยู่ที่ราคาแค่ 8,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ 8,900 บาท โอ้สวยมากเลยนะครับเนี่ย ต้องบอกว่าจิวเวลรี่สวยๆ ราคาดีๆ อย่างเงี้ยค่อนข้างหายากแล้วนะครับ เพราะว่าพลอยเนี่ยจะบอกว่ามันไม่ได้เหมือนกันทุกๆเม็ดนะ เพราะฉะนั้นถ้าหาเม็ดสวยๆได้แล้วเม็ดหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถหาเม็ดสวยๆได้อีกเม็ดหนึ่งซ้ำกันเป๊ะๆเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจับจองเนี่ยต้องรีบจัดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับอีกท่านใน YouTube Channel แล้วก็ทาง Facebook นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ กับ EQ พ่อค้าเพชรคนนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ